นี้ อะไร
ขอคำแนะนำ
ขอคำแนะนำหลายๆคนที่มาขอคำแนะนำผมจะชอบบอกว่ามีเวลาสวดมนต์ไหมมีเวลาไปทำสมาธิไหม ส่วนมากแล้วอ่ะจะไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็คือไม่อะไรเขาบอกไม่เห็นความสำคัญถ้ามีเวลาก็คือเห็นความสำคัญเพราะอะไร เราเกิดมาทุกคนเนี่ยอารมณ์พระโสดาบันอย่าลืมนะความตายเป็นสมบัติของเรา เขาบอกว่า อารมณ์พระโสดาบันมีกฎอยู่5อย่างด้วยกันอารมณ์พระโสดาบันนะเคารพพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้าและลับหลัง2ปฏิเสธการเกิดทุกชนิด3รักพระนิพพานเป็นอารมณ์4มีศีลอันบริสุทธิ์อยู่เสมอเสมอ5ระลึกนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำและมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปนั่นแหละคืออารมณ์พระโสดาบันชั้นต้นเลยนะ แบบปุถุชนธรรมดาพระโสดาบันนี่ยังอยากออกเรือนยังอยากมีครอบครัวยังอยากรวยพระโสดาบันนะแต่ถ้าเลยขึ้นไปเป็นสกิทาคาอนาคาคือการตัดสังโยชน์อันนั้นก็คือว่าจะมีความไม่ต้องการกลับบ้านกลับเรือนนะมีความต้องการเมื่อว่า มีความต้องการเหมือนกับว่าการภาวนาเป็นส่วนใหญ่อันนั้นก็คือเป็นอารมณ์ระดับอนาคามีขึ้นไปแล้ว ส่วนพระอรหันต์นี่ก็มีจิตมีความรู้มีความเป็นทิพย์ เวลาใครเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยแค่คิดยังรู้เลยนะพระอรหันต์สัมปติพิทายานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เราเคยนั่งคิดนะว่าเพื่อนเราเนี่ย ไม่ยอมสวดมนต์ไม่ยอมทำสมาธิเนี่ยเขาจะรู้ไหม ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม เพื่อนผมเข้าไปในห้องกรรมฐานปรากฏมีคนนึงเป็นครูกรรมฐานแกเดินมาหาเพื่อนผมแล้วแกพูดว่าอะไรรู้ไหม อย่ามัวแต่เล่นมือถือกับคอมมากนะ มันในนี่มันไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะพลาดบอกงี้ท่านก็บอกท่านไม่รู้ว่าอะไรนะปรากฏว่าเขารู้ด้วยว่าเพื่อนผมเนี่ยชอบแบบเล่นมือถือจนแบบเสียไม่ยอมฝึกกรรมฐานรู้ด้วยนะ คือเขาบอกว่าใครบอกมาบอกข้างบนเขาฝากบอกมาผมก็เลยคิดในใจเลยขนาดเดินอยู่ในห้องยาน8นะ ยาน8ยาน4อ่ะ เมื่อวันก่อนผมได้ยินคนใส่ชุดขาวเขาบอกเขาไม่รู้จักห้องยาน4ผมก็เลยรู้เลยโอ้โหปุถุชนธรรมดาไม่สามารถฝึกกรรมฐานได้นี่เก่งแต่ตำรานะ แต่ว่าถ้าจะเก่งในกรรมฐานก็ต้องฝึกตัวกรรมฐานโดยตรงนี่ว่าตามหลักความจริงนะ แค่คำว่าขึ้นต้นแค่อิมาหังภควาอัตตาภาวังตุมหากังปริจชามิยกชีวิตจิตใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกเนี่ย ยังท่องไม่ได้อะแล้วจะไปสอนเขาเรียกว่าธรรมะเบื้องลึกยังไงอ่ะ นี่พูดตามหลักความจริงนะเพราะว่า ห้องยาน4ยาน8เนี่ยต้องเข้าจนแบบเข้าใจได้นะเข้ากรรมฐานอ้าวถามได้นะครับนะจัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ถามได้นะครับนะ1ชิ้นต่อ1คำถามถ้าใครจะดูดวงนะ วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหม ปีหน้าเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจมันจะดิ่งเหวมากกว่านี้หลายเท่านี่พูดไปตามหลักความจริงเลยนะ พอดิ่งเหวมากกว่านี้หลายเท่าชีวิตคนจะตกทุกข์ได้ยากลำบากมากกว่านี้เยอะถามว่าเพราะอะไรเพราะสถานการณ์การเงินโลกอ่ะมันผิดปกติไปจนหมด มันเหมือนกับว่าการลงทุน